กองทัพไทย โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่หนึ่ง หรือเจ้าพระยาสุรสีห์เป็นแม่ทัพโดยกระทำการรบแตกหัก และมีชัยชนะเหนือข้าศึกณพื้นที่ตั้งค่ายสุรสีห์แห่งนี้ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ กองทัพบกได้ออกคำสั่งตั้งกองพลใหม่ขึ้นบริเวณตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยแปรสภาพกองพลอาสาสมัครเป็นกองพลใหม่ขนานนามว่ากองพลที่เก้า ต่อมาก็ได้เปลี่ยนนามจากกองพลที่เก้าเป็นกองพลทหารราบที่เก้าซึ่งเป็นกองพลเดียวในกองทัพบกที่มีหน่วยขึ้นตรงทั้งหมดอยู่ในพื้นที่เดียวกันกองทัพบกได้ขอพระราชทานเปลี่ยนนามค่ายใหม่จากเดิมค่ายกาญจนบุรีเป็นค่ายสุรศรี หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เวียดนามได้ประกาศที่จะต่อสู้กับฝรั่งเศสเพื่อให้หลุดพ้นจากสภาพเป็นอาณานิคม ได้มีการสู้รบกันอย่างหนักเป็นเวลาถึงแปดปี จนกระทั่งฝรั่งเศสยอมรับความปราชัย และได้มีการลงนามในอนุสัญญาเจนีวาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำให้เวียดนามถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยใช้เส้นขนานที่ สิบเจ็ด องศาเหนือเป็นเส้นแบ่งเขต เวียดนามเหนือยึดถือการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของโฮจิมินห์ ซึ่งพยายามจะรวมเวียดนามทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน จึงได้ส่งกองโจรเวียดกงเข้าก่อกวนและแทรกซึมเข้าไปในเวียดนามใต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เวียดนามตกอยู่ในจุดล่อแหลม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ส่งกำลังทหารเข้าไปปฏิบัติการในเวียดนามใต้ พร้อมด้วยกำลังทหารของพันธมิตรอีกหกคือ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สเปน ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ และประเทศไทย สงครามเวียดนามจึงได้เริ่มตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ประเทศไทยให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่รัฐบาลสาธารณรัฐเวียดนาม โดยจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นเรียกว่ากรมทหารอาสาสมัคร มีภารกิจในการรบเป็นหลัก หลังจากนั้นหนึ่งปีกองทัพบกได้เตรียมการส่งกำลังไปผลัดเปลี่ยนกรมทหารอาสาสมัครและเพิ่มเป็นหนึ่งกองพล จึงมีคำสั่งจัดตั้งกองพลทหารอาสาสมัครไปปฏิบัติการรบในสาธารณรัฐเวียดนามมีสมญานามเป็นที่รู้จักกันในนามว่า กองพลเสือดำ